คือฟ้าเริ่มจากศูนย์นะ แล้วเงินเก็บอะไอ้สามพันคือเงินก้อนสุดท้ายนะคะทำงานประจำเงินเก็บไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ แล้วก็ออกมาเลย คือถ้าขายไม่ได้ทำยังไงอะก็ไม่เป็นไรก็แล้วก็อาจจะกินมาม่าไง เชื่อไหมว่าตอนนั้นอะฟ้าปิดร้านห้าทุ่มเพื่อรอออเดอร์ นอนนั่งรอนอนรอเออเมื่อไหร่ออเดอร์จะดังนออะไรอย่างเงี้ยสรุปวันนั้นได้เจ็ดออเดอร์ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ เสาร์อาทิตย์จะเปิดร้านแปดโมงใช่ไหมคะแปดโมงปุ๊บออเดอร์มาเลยค่ะรัวๆ คือตั้งตัวไม่ทันกันเลย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เลยค่ะ ถ้าเป็นวันธรรมดาจะขายได้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กล่องค่ะ ห้ามป่วยห้ามลาห้ามตายเลย ร้านดังจาก TikTok เนี่ยมันจะอร่อยจริงหรือเปล่า รายได้ต่อเดือนประมาณ หนึ่งแสนบาทค่ะ หักแล้วก็เหลือประมาณ หกหมื่น ได้ค่ะ คือได้เยอะกว่างานประจำที่เราทำอีก แล้วก็ <laughs> มีความสุข ทำแล้วมีความสุข
สวัสดีค่ะ บลิ๊งโก อี พี นี้นะคะ พาทุกคนมาดูไอเดียสร้างอาชีพจากพื้นที่ข้างบ้านของคุณฟ้า อดีตมนุษย์ออฟฟิศที่ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายอาหาร Delivery เธอลงทุนเพียงแค่หลักพันและเริ่มต้นเมนูง่ายๆด้วยไข่กระทะก่อนต่อยอดออกมาได้หลากหลายเมนู สร้างรายได้เกือบแสนบาทต่อเดือน ใครที่อยากรู้ว่าขายอาหารออนไลน์ยังไงให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ ตามบิงไปคุยกับเขากันค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้ฟ้าก็เป็นพนักงานบริษัทนะคะ เป็นพนักงานออฟฟิศนี่แหละ ทางบ้านนะคะเขาให้ค่านิยมถ้าได้ทำงานเนี่ยมีเงินเดือนทุกเดือนแปลว่ามั่นคงเอ่อด้วยความที่เราเป็นคนสุขนิยม <laughs> รู้สึกว่าอยู่บ้านเรามันสบายใจกว่า เราอยากปิดร้านเมื่อไหร่เราก็ทำได้ วันไหนขายดียอดขายเยอะ อาจจะปิดร้านเร็วได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันสะดวกสบายแล้วเราก็ไม่ต้องเดินทางไปทำงานด้วย วันแรก ประมาณ สามพัน ค่ะ เป็นอุปกรณ์ครัวนะคะ ที่เราอาจจะยังไม่มี ส่วนที่มีแล้วเราใช้ของที่บ้านไปก่อน เราจะยังไม่ลงทุนทั้งหมด แฟนบอกเหมือนกันว่าลองหกเดือนไหมล่ะ ถ้าหกเดือนขายไม่ได้เลยอ่ะ กลับไปสมัครงาน ฟ้าแบบหืม ฟ้าฮึดมาก เพื่อที่จะไม่ไม่ ไม่ไปสมัครงาน คือมันเห็นผลตั้งแต่สองเดือนแรกอะค่ะ สองเดือนแรกก็คือออเดอร์ปังไรเดอร์ ไลน์แมน Grab อย่างเงี้ย มาจอดรถเรียงกันไปถึงตรงนู้นนะคะ จนพอวันหนึ่งเนี่ยกิจการเราไปได้ดีแล้ว เราขายดีเรามีลูกค้าประจำยอดขายค่อนข้างมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกล้าบอกแม่แม่ออกจากงานแล้วนะเขาก็ช็อกนิดนึงตกใจว่าเอ้ยแล้วแล้วเราจะเอาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยก็อธิบายให้ฟังว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่ก่อนเปิดร้านแรกๆฟ้าไม่ได้ทำตรงนี้นะคะทำในบ้านทำเสร็จต้องวิ่ง <laughs> ต้องวิ่งมาส่งบางทีฝนตกแล้วพื้นมันลื่นนะคะเคยเคยล้มเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเหมือนกันก็เลยขยับขยายมามาอยู่ข้างบ้านดีกว่า มันจะได้แบบว่าทำเสร็จแล้วส่งเลยก็ง่ายดีค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สอง เมตรค่ะ เริ่มแรกจะมีแค่ สอง เมนูเองค่ะ แปลกไหมคะ คือน้อยมาก มีข้าวไข่กระทะแล้วก็เป็นข้าวไข่ข้นค่ะ เชื่อไหมว่าตอนนั้นนะฟ้าปิดร้านห้าทุ่มเพื่อรอออเดอร์ เออเมื่อไหร่ออเดอร์จะดังน้ออะไรอย่างเงี้ย ฟ้าว่าสิ่งที่ลูกค้าได้รับอะค่ะ มันสมเหตุสมผล แล้วมันมันอาจจะคุ้มกว่าเงินที่เขาซื้อไปด้วยซ้ำ เขากลับมาซื้ออีกค่ะ แล้วมันก็เป็นการบอกต่อว่า เฮ้ย ฉันซื้อร้านนี้มา เธอสั่งสิ อร่อยนะอะไรเงี้ย อย่างคนที่เขาไม่เคยทานเลย เขาจอดรถสั่งลองดูซิว่าเออร้านดังจาก TikTok เนี่ยมันจะอร่อยจริงหรือเปล่า กะเพราหมูสับไข่ข้นขายดีมาก เออรองจากไข่ข้นก็จะเป็นกะเพราไข่ขยี้ค่ะ สูสีกันเลย ไข่กระทะหน้าแน่น ฟ้าคิดสูตรขึ้นมาเองไม่ได้ไปเรียนที่ไหน แล้วก็ฟ้าทำให้มันเป็นสูตรที่พิเศษอะค่ะ มันอร่อยไม่รู้จะบอกว่ายังไงดี <laughs> คือกินแล้วอยากกินอีกอะค่ะ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่น้ำมันเยอะ คือทุกเมนูไม่ใส่น้ำปลาเลยค่ะ โซเดียมก็จะน้อยมาก ต้องลองค่ะ <laughs> คิดก่อนว่าว่าจะทำอะไรดี อันนี้ยากสุด ไม่ต้องคิดเยอะ ลองทำไปก่อน อย่างไข่กระทะก็คือคิดได้แวบแรกเลยว่าเอออยากขายไข่กระทะนี่แหละ สรุปมันก็ขายได้ หลังๆมาก็ได้เพิ่มเป็นเมนูกะเพรา ยิ่งขายดีเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าคนไทยเขาจะติดรสชาติที่เข้มข้นจัดจ้าน ทำยังไงให้ได้ลูกค้า รูปภาพ ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจสั่งเนี่ย เขามองจากรูปภาพก่อนค่ะ รูปภาพในแอปนี่แหละสำคัญ ถ้ารูปภาพน่ากินผ่านประตูด่านแรกไปแล้วนะพอสั่งไปแล้วรสชาติเป็นไง แพคเกจจิ้งได้ไหม ปริมาณ ถ้าเกิดสิ่งพวกนี้ผ่านก็คือขายได้ เขากลับมาซื้ออีกแน่นอน ต้องโปรโมตตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอร่อยอย่างเดียว คือถ้าอร่อยอยู่ในมุมมืดเนี่ยไม่มีใครรู้จักเลยค่ะ เล่าเรื่องราว เล่า story ของอาหาร หรือบางทีก็จะเป็นเรื่องราวในชีวิตเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนเขาก็ชอบนะในความที่เป็นเรา
คลิปนี้พามาเปิดบ้าน Goodsunday อีกแล้วค่ะ นี่ให้ดูหม้อข้าวก่อนเลย ใหญ่แบบหม้อข้าววัดอะทุกคน
แนะนำให้เป็นตัวเองอย่าพยายามเป็นคนอื่นเลยก็แต่ละวันนะคะลงทุนวันละ สองพัน บาท จะมีไข่ยืนอยู่ที่ประมาณ ห้า แผงถึง เจ็ด แผงอะค่ะ ถ้าขายดีหน่อยก็ เจ็ดถึงแปด แผงได้เลย ก็จะมีข้าวที่เราซื้อไว้เป็นกระสอบ แล้วก็มีหมู วันหนึ่งอะใช้หมูประมาณ เจ็ด ถ้าขายดีมากก็ แปด ค่ะ ใช้ข้าวประมาณ สาม หม้อค่ะ เยอะมาก แม่แม่ถามเหมือนกันนะเรื่องนี้ว่าใช้ข้าวเยอะไหมเขาฟ้าก็บอกว่าประมาณ สาม หม้อค่ะ แม่ก็โอ้ยตกใจมากว่าเยอะมาก เพราะว่าหม้อเรานี่คือไซส์แบบหม้อวัดเลยอะค่ะ แล้วคือไม่ได้พักจนกว่าจะปิดร้านนะถึงจะได้พักค่ะ พอออเดอร์มันไหลเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ทำวันที่ขายดีมากๆเนี่ยจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ต้องเรียนเลยว่าถ้าใครสั่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะได้ช้ากว่าวันธรรมดานิดนึงบรรยากาศคือมีคนช่วยกัน สองถึงสาม คน มือพันกันมาก ตั้งแต่เปิดร้านนะคะยุ่งค่ะยุ่งมาก แต่ถ้าเกิดใครฝากเขียนโน้ตเนี่ยฟ้าเขียนให้ทุกครั้ง ฟ้าให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะ คือเขาต้องการส่งสารไปให้กับคนทาน จริงๆไม่ได้บวกต้นทุนพวกนี้เพิ่มด้วยเหมือนมันเป็นความสุขทางใจเรามากกว่ากำไรหนึ่งถ้วยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทค่ะ รายได้ต่อเดือนประมาณ หนึ่งแสนบาทค่ะ หักแล้วก็เหลือประมาณ หกหมื่น ได้ เยอะกว่างานประจำที่เราทำอีก แล้วก็ มีความสุขทำแล้วมีความสุขสามโมงสี่โมงนี่คือเลิกแล้ว